Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ Manomoney เท็น minutes สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการในการ จัดการกับความปั่นป่วนวุ่นวายภายในทันทีนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับผมก็คือต้องถามหลายๆท่านก่อนนะว่าเคยนั่งเครื่องบินไหมนะครับผมถ้าเกิด วันนี้เรากำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับผมแล้วก็มีเสียงจากลำโพงออกมาว่าเรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เอ่อเครื่องบินเรากำลังประสบปัญหาความปั่นป่วนของอากาศ โปรดให้นั่งลงในที่นั่งแล้วก็รัดเข็มขัดให้แน่นจริงๆแล้วความปั่นป่วนของอากาศมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถูกหรือว่าเรื่องผิด ดีหรือเลวมันมีเหตุการณ์ของมันตามธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับผม ในชีวิตจริงเราทุกคน มักจะต้องมีเรื่องปั่นป่วนที่จะต้องรับมือแล้วก็ความแตกต่างระหว่างความปั่นป่วนของอากาศบนเครื่องบินกับความปั่นป่วนวุ่นวายในชีวิตประจำวันของเราก็คือในชีวิตจริง เราคือนักบินนะครับไม่ใช่ผู้โดยสาร เราสามารถ ทำบางสิ่งกับมันได้และบางสิ่งที่ว่าก็คือการจัดการกับพวกมันนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะสามารถจัดการกับปัญหาได้เลยในทันทีในตอนนี้ก็คือหนึ่งนะครับหายใจลึกๆนะครับผมสองก็คือถามตัวเองก่อน ว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรคือความปั่นป่วนวุ่นวายจริงๆที่เราจะต้องจัดการนะครับแล้วก็สาม ถามคำถามต่อไปเนี้ยให้กับตัวเองรับรู้แล้วก็ให้ได้มีสติมากที่สุดตอนที่กำลังเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมหนึ่งก็คือ ฉันสามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ สองก็คือฉันสามารถโทรหาใครได้ในตอนนี้ที่รู้เรื่อง สิ่งสิ่งเนี้ย มากกว่าฉัน แล้วก็สาม ข้อมูลใดที่ฉันต้องการแล้วก็ฉันสามารถหาข้อมูล ได้จากที่ไหนในตอนนี้นะครับผมอ่ะพอเราเริ่มได้คำตอบแล้ว อันดับที่สี่ก็คือ จากทางเลือกที่มากมายที่เรามีให้ตัดสินใจว่าจะลงมือทำอะไรก่อนในตอนนี้ นะครับผมแล้วก็ให้ลงมือทำไปเลยนะครับผมเมื่อถามคำถามเรียบร้อยแล้วก็เริ่มลงมือทำแล้ว เราก็จะสำเร็จไปแล้วสองเรื่องนะครับผมหนึ่งก็คือมันทำให้เราลงมือทำแล้วก็ทำให้เราสามารถควบคุมมันได้ สองก็คือหลีกเลี่ยง การสร้างปัญหาแล้วก็ความกังวลที่ไร้ประโยชน์ที่ทำให้เราต้องมากังวลไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้น เนี่ยในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราเอาสามารถเอา หลักการเอา วิธีการเหล่านี้ มาใช้เพื่อเตือนตัวเองเตือนสติตัวเองในแต่ละช่วงเวลา ได้นะครับผมหลังจากที่เราประสบกับความปั่นป่วนวุ่นวายในระดับที่แตกต่างกันในชีวิตเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันนะก็คือ เช่นการชนกันบนท้องถนน บางทีมันก็จะทำให้เราแบบล่าช้าเนาะเดินทางไปไหนล่าช้า ต่อมาสองก็คือยางแบน พอยางแบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการโดนขัดขวางเราบนเส้นทางในชีวิตประจำวันของเรานะครับหรือว่าการปะทะกันแบบซึ่งหน้า ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความใส่ใจในการเยียวยารักษา นะแล้วก็สี่ก็คือภาวะคุกคามในชีวิตหรือเหตุการณ์ที่จะต้องใช้จิตวิญญาณ และความกล้าหาญในการฟันฝ่าไปนะครับผมประเด็นที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์ปะทะกันซึ่งหน้าของเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเหตุการณ์ชนกันบนท้องถนนของคนอีกคนหนึ่งก็ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมองเรื่องราวแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าฉะนั้นก็คือเหมือนกับ เอ่อให้เรารู้ไว้นะครับผมว่าขนาดของงานภาระหน้าที่แล้วก็เป้าหมายเป็นสัดส่วนโดยตรงตามขนาดของความปั่นป่วนวุ่นวาย ยิ่งเป้าหมายเรามีขนาดใหญ่ความปั่นป่วนวุ่นวายที่เรามีเนี่ยก็จะต้องประสบพบเจอเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะขนาดของความสำเร็จเป็นสัดส่วนโดยตรงตามขนาดของความปั่นป่วนวุ่นวายที่เราสามารถรับมือได้ เหตุผลก็คือ ความปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเรากำลัง สั่นคลอนโลกของตัวเราเอง นะครับผมมันอาจจะมีความ อึดอัด กังวลนะครับผมแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยอาจจะเป็นใจบ้างไม่เป็นใจบ้าง นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองทำให้ชีวิตของตัวเราเองเนี่ยดีขึ้นแล้วก็แสวงหาความเปลี่ยนแปลงอย่างกระตือรือร้น เรากำลังสั่นคลอนโลกของคนที่อยู่ใกล้ชิดของเรามากที่สุดนะครับผมแล้วก็ จริงๆแล้วอาจจะโดนพวกเขาต่อต้านด้วยก็ได้นะ เพื่อนๆเองครอบครัวเองหรือ คนที่รู้จักกันหรือคนเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่สบายใจนะครับผม ก็คือทั้งหมดที่อยากที่จะบอกก็คือให้เราเนี่ยสั่นคลอนโลกของตัวเราเองเขย่าโลกของเรามุ่งไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ทำให้คนรอบตัวเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจจริงๆแล้ว เรากำลังทำเพื่อคนอื่นๆด้วยนะถ้าเราสำเร็จเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่าง มันจะเป็นหลักฐานมันจะเป็น ความสำเร็จ หนึ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เราเผชิญหน้ากับความปั่นป่วนวุ่นวายอย่างซึ่งหน้าจัดการแก้ไข แล้วก็ก้าวต่อไปนะมันอาจจะมี เรื่องต่างๆมากมายที่ให้เราต้องจัดการแต่มันก็คือโอกาสที่จะปรากฏขึ้น อย่าง จริงใจที่สุดที่เราสามารถเห็นได้แล้วก็อาจจะเป็นแสงสว่าง หนึ่งในชีวิตที่เรา จะได้เดินออกไปแล้วก็ ยืนหยัด ให้คนอื่นๆได้รับรู้ต่อไปนะครับผมสำหรับสำหรับ Manomoney Podcast ในวันนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ